Heatstroke Warning for สงกรานต์นะคะ ข่าวนี้นำมาจาก Bangkok Post นะคะ ซึ่งพูดเกี่ยวกับความ heat stroke อะค่ะ heat stroke ก็คืออาการในเรื่องของการขาดน้ำ ความร้อนมาก ๆ ที่ทำให้คนเป็นลมได้หรือแม้กระทั่งเสียชีวิตได้นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้สงกรานต์นี้อะค่ะ อาจจะถึง สี่สิบ องศาเลยหรือมากกว่านั้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูข่าวกันเลย The Public Health Ministry has warned of the risk of heat stroke during the Songkran Festival, with extremely hot weather forecast to continue. หมายถึงว่า Ministry of Health เอ่อก็คือ Public Ministry of Health นะคะ ก็คือสถานทูตที่เขาดูในเรื่องของสุขภาพโดยรวมของประเทศไทยนะคะ เขาแจ้งเตือนนะคะว่ามันมีความเสี่ยงกับการที่มันร้อนมากอะค่ะ สามารถเกิดในเรื่องของการ heat stroke ได้นะคะ ซึ่งเขาเขียนว่า warned of the risk warn นี่หมายถึงว่าเตือนตกเตือนนะคะว่าแบบให้ระวังนะ risk ก็คือความเสี่ยง ความเสี่ยงเป็น heat stroke นะคะ during สงกรานต์ festival นะคะ with extremely hot weather forecast to continue หมายถึงว่าตอนนี้มันร้อนแล้ว แล้วมันจะค่อยๆร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้น คือมันมี extremely extremely แปลว่าแบบมากๆ เยอะๆเลย หมายถึงว่า extremely hot weather หมายถึงว่าความร้อนที่แบบมันร้อนมากๆนะคะ forecast ก็คือสิ่งที่เขาคิดว่ามันจะเกิดขึ้น to continue ก็คือเป็นแบบเนี้ยต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะคะ Temperatures in many areas were exceeding forty degrees Celsius, which brought an increased risk of heat stroke, Health Permanent Secretary Opas Karnkawinpong said on Tuesday. อันนี้หมายถึงว่าคุณโอปัสการกวินพงศ์นะคะ ขออภัยถ้าออกเสียงผิดนะคะ แจ้งเตือนว่า temperature ก็คือออากาศอะค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ in many areas ก็คือหลาย ๆ ที่อะค่ะ เกิน exceeding แปลว่าเกิน สี่สิบ องศา degree Celsius นะคะ forty degree Celsius ซึ่งเขาบอกว่า temperature ตรงนี้ก็คืออการที่มันร้อนขึ้นนะคะ มันสามารถส่งผล brought an increased risk brought an increased risk คือนำผลในเรื่องของการส่งเสียงนะคะ ของการเป็น หนึ่ง heat stroke มันสามารถที่จะนำการเสี่ยงนะคะในการเป็น heat stroke นะคะ People's bodies could not readily adapt to such extremes. Their body temperature could keep rising and organs stop functioning and people could die, Doctor Opas said นะคะ ก็คือตรงนี้เขาบอกว่าคนนะคะ people's bodies ร่างกายของคน could not readily adapt ไม่สามารถที่จะปรับหรือ adapt นะคะ ถ้ามันเยอะไป to such extremes ก็คือถ้ามันแบบ ขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ ร่างกายของคนเราอะค่ะ ไม่สามารถที่จะ adapt ไปถึงจุดนั้นได้นะคะ Their body temperature could keep rising ข้างในร่างกายของคนนะคะ temperature ก็คือ temperature คืออากาศเนาะ ก็คือในเรื่องของการว่าตอนนี้กี่องศา แต่ถ้าเขาบอกว่า body temperature ก็คือในร่างกายเรา คล้ายๆเวลาที่เราป่วย เราอาจจะอยู่ที่ thirty-eight degrees Celsius นะคะ อันนี้ก็หมายถึง body temperature ของคนเรานะคะ เขาบอกว่า body temperature could keep rising ก็คืออ่า temperature จากข้างนอกส่งผลถึงข้างในคนเราอะค่ะ ให้มันค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตัวอ่า temperature ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้ว organs organs ก็คือแบบไส้ในอ่าในร่างกายเราอะค่ะ ก็ could stop functioning อันนี้น่ากลัวมาก organ organs stop functioning ก็คือการผลที่อ่า temperature มัน rising เรื่อยๆ มันอาจจะส่งผลให้ organ stop functioning ก็คือในร่างกายเราอะเริ่มปิดตัวแล้วก็ไม่ไม่ไม่ทำงานแบบที่เขาต้องทำนะคะ แล้วเขาจบท้ายด้วยว่า and people could die ก็คือการที่สิ่งที่มันต้องทำงานในร่างกายเราไม่ทำงาน ก็อาจจะส่งส่งให้คนคนนั้นเสียชีวิตได้นะคะ He also warned that consuming drinks with high caffeine or sugar content or alcohol could cause dehydration and add to the risk อันนี้พออยากจะ add เข้ามานะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเราร้อนเราอยากดื่มอะไรน้ำหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาแจ้งว่าคุณหมอโอปัสนะคะ แจ้งว่าถ้าในกรณีที่การดื่ม high caffeine ก็คือกาแฟนะคะ warned เขาเตือนนะคะ warn คือเตือน consuming drinks ก็คือการดื่มเครื่องดื่มที่มี high caffeine or sugar content high caffeine ก็คืออย่างกาแฟนะคะ sugar content อาจจะเป็นน้ำโซดาหรืออะไรที่เราชอบกิน หรือแม้กระทั่ง alcohol นะคะ could cause dehydration dehydration แปลว่าการขาดน้ำนะคะ and add to the risk ก็คือการ promote ให้ temperature ในร่างกายเราอะค่ะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วการชัดตัวของ organs เราอาจจะเสียนะคะ เหตุผลที่วันนี้พอเลือกข่าวนี้ค่ะ เพื่อการตักเตือนต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ช่วงนี้พยายามอย่าไปอยู่ในจุดร้อนๆ ถ้าเลือกได้นะคะ เพราะว่ามันเสี่ยงมากจริงๆ ช่วงนี้นะคะ ก็happy สงกรานต์นะคะทุกคน แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพของคนที่เรารักนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ที่ Praowerly Channel นะคะ เจอกันเอฟหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย Happy สงกรานต์